สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ครับก็ปีนี้วันที่18ครับตัวเลขเอากันละกันนะครับ แต่ว่า จะให้แข็งแรงเหมือนพวกท่านคงไม่ได้นะครับท่าน กาญจนบุรีโอยอุดรธานีครับ
โอ้ยครับช่วงหลังนี้เฟดหายเลยนะเฟดเร็วจริงๆ อากาศวันนี้กับ F4EJ 7DD ครับ F4JV เจนัน
ก๊อปปี้อุดรได้ไหมครับกาญจนบุรี สิงห์บุรียังอยู่เปล่าครับสิงห์บุรี
ตอบครับตอบ F4EJ 2 2 Y ครับสิงห์บุรีครับ
ครับเดี๋ยวของท่านเป็นอะไรนะเป็นขอโปรติกช้าๆนิดสิครับ
หายไปแล้ว สัญญาณลดลงไปแล้วจาก QK 5เหลือ QK 3